มันไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่มันคือความพยายามของคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง ที่ฝันอยากรวมยุโรปไว้ด้วยกันผ่านลูกบอลลูกเดียว ยุโรปในช่วงปี 1950 แหลกสลายจากสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนสูญเสียทั้งชีวิต บ้าน และความเชื่อมั่นในอนาคต แต่ในความมืดมนนี้มีบางคนยังเชื่อว่าฟุตบอลจะช่วยเยียวยาโลกได้ หนึ่งในนั้นคือ Henri Delaunay ข้าราชการชาวฝรั่งเศส ผู้ไม่ใช่นักเตะ ผู้ไม่ใช่โค้ช แต่คือนักฝันที่เห็นศักยภาพของฟุตบอลในการรวมยุโรปเข้าด้วยกัน ย้อนกลับไปถึงปี 1927 เดลอเน่เคยเสนอความคิดเรื่องการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือ European Nations Cup แต่ในตอนนั้นไม่มีใครสนใจ ฟีฟ่าและยูอีฟ่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับฟุตบอลระดับทวีป ขณะที่โลกหมกมุ่นกับฟุตบอลโลกและสงครามที่กำลังก่อตัวขึ้น หลังสงครามโลกจบลง ฟุตบอลกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คนยูฟ่าหรือยูเอฟ่าถูกก่อตั้งในปี 1954 เพื่อดูแลการแข่งขันระดับทวีปยุโรปโดยเฉพาะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันของเดลอนเน่ที่กำลังจะกลายเป็นจริง แม้ตัวเขาจะไม่ได้อยู่เห็นมัน Henri Delaunay เสียชีวิตในปี 1955 ก่อนที่ยูฟ่าจะประกาศจัดทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปในอีก 2 ปีถัดมา ลูกชายของเขา ปีแอร์เดลอนเน่จึงสานต่อความฝันของพ่อ ฟุตบอลยูโรครั้งแรกจัดขึ้นในปี 1960 ในนาม European Nations Cup มีเพียง 17 ชาติเข้าร่วมเท่านั้น ชื่อที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้อย่างเยอรมนี อังกฤษ อิตาลี ปฏิเสธที่จะร่วมแข่งขัน แต่ฝรั่งเศส สเปน สหภาพโซเวียต และยูโกสลาเวีย กลับมองเห็นความสำคัญ การแข่งขันจบลงด้วยแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียต ปีนั้นพวกเขาเอาชนะยูโกสลาเวียในนัดชิงที่ปารีสต่อหน้าผู้ชม 70,000 คน และเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ให้กำเนิดรายการนี้ ถ้วยรางวัลถูกตั้งชื่อว่า Henri Delaunay Trophy จากทัวร์นาเมนต์เล็กๆ ในปี 1960 ฟุตบอลยูโรค่อยๆ เติบโต ในปี 1980 ขยายเป็น 8 ทีม 1996 เป็น 16 ทีม และในปี 2016 เป็น 24 ทีมเต็มรูปแบบ และยังมีแผนจะขยายต่อไป ชื่อของรายการก็เปลี่ยนตามยุคสมัย จาก European Nations Cup เปลี่ยนเป็น UEFA European Championship หรือที่เรารู้จักกันในชื่อฟุตบอลยูโร ไม่ใช่แค่เกมลูกหนัง แต่คือสมรภูมิของอัตลักษณ์ ประวัติศาสตร์ และศักดิ์ศรีของทั้งทวีป ฟุตบอลยูโรอาจไม่ยิ่งใหญ่เท่าฟุตบอลโลก แต่บางครั้งมันเข้มข้นกว่านั้น เมื่อทีมยุโรประดับโลกต้องมาห้ำหั่นกันเอง ทุกนัดคือนัดชิง ทุกประตูคือประวัติศาสตร์ เยอรมนีและสเปนครองแชมป์ร่วมกันที่ 3 สมัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในแต่ละยุค ยูโรคือเวทีสร้างตำนาน ทั้งปีแอร์ ลิตบาสกี้ ซีดาน ตอเรส โรนัลโด หรือแม้กระทั่งชไมเคิลและคาสเปอร์ชไมเคิลพ่อลูกที่คว้าแชมป์ให้เดนมาร์ก ฟุตบอลยูโรเริ่มต้นจากความฝันของชายคนหนึ่ง สู่เทศกาลของทั้งทวีป และตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในรายการฟุตบอลที่มีคนรอดูมากที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะแค่ฟุตบอล แต่เพราะมันคือเรื่องราวของความสามัคคี ความทรงจำ และความหวังที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คุณกำลังดู W Story ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ W Story ด้วยนะครับ